อ่าก่อนสิฟังนิทานลูกหลานว่าจังไดเอ่อยังติดตามรับฟังรายการทองอาขยานหลวงพ่อเด้ออ่าว่าจังไดก็ทองอาขยานเนาะยามยังน้อย ให้เจ้ามันเฮียนคุณ บุญเฮามีสี่ยศสูงเพียงฟ้า ไปพ่ายหนาหาเงินได้ล้านหมื่น ไผผู้คว่ำหูตื่นเงินเบี้ยบอกแก่นทงเนาะเจือเอาจำเอาเด้อเป็นคนหูผู้ดีของพ่อของแม่ขยันศึกษาเราเลี้ยงกันแล้วกันเนาะ มันมีนิทาน มีกองคาราวาน เดินทางไปด้วยเกวียนบังแม่บัง เดินทางข้ามดินแดนกันดาร หัวหน้ากองเกวียนพาคนกลุ่มนี้เดินทาง เขาเอิ่นว่าคนเผาเร่ร่อน ไปหม่องใดก็ตั้งหลักปักฐาน พ่อบอมีน้ำกับไปเรื่อย แล้วเขาก็สิมีสิ่งใดที่มัดใจให้เกิดเอกภาพเกิดความสามัคคี ภาษาสมัยนี้เอิ่นว่าความปรองดอง เขาก็สินับถือบูชาเทพเจ้า ตกย่ำตอนแรงทุกคนต้องมาร่วมกันเฮ็ดพิธีไหวเทพเจ้า มีการสวดมนต์ตามแบบของพวกเขา จนกระทั่งค่ำมื้อหนึ่งขณะกำลังสวดมนต์ ได้ยินเสียงพายุอื้ออึงพัดมา ฝุ่นฟุ้งตลบ หัวหน้าเผ่าก็เลยบอกว่าเทพเจ้าปรากฏองค์แล้วตั้งใจฟังเพิ่นกำลังสิบอกขุมทรัพย์ให้พวกเฮาสิได้รวยกันสักที่น้อตอนนี้ ทุกคนกับพนมมือรอฟังถ้าฟัง ฉับพลันก็มีเสียงดังก้องมาจากฝุ่นที่ฟุ้ง เป็นลมหมุนติ้ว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 อยู่นั่นวะสูทั้งหลายสูทั้งหลายฟังให้ดีและก็จงจำไว้ เมื่อเอินเดินทางไปพ่อก้อนกรวดอยู่หม่องใดก็ตามจงเก็บใส่กระเป๋าที่ติดกับอานมาแล้วสูเจ้า สิทั้งดีใจและเสียใจ เทพเจ้าเว้าเป็นปริศนาแจงปีแล้วก็หายวับไป คนทั้งหลายพากันผิดหวังว่าแทนที่เทพเจ้าสิบอกขุมทรัพย์ให้ กลับบอกให้เก็บก้อนกรวดใส่กระเป๋า เมื่อรุ่งขึ้นบาดนี้ พวกเขากับพากันเดินทางไปเห็นก้อนกรวดระหว่างทางก็เก็บบังบอกเก็บบัง ตกย่ามแรงไปตั้งกระโจมรับประทานอาหารและสวดมนต์บูชาเทพเจ้า หัวหน้าเผ่าคิดได้ว่าเมื่อวานเนี่ยเทพเจ้าสั่งให้เฮาเก็บก้อนกรวด ก็เลยถามขึ้นว่าผู้ใดเก็บก้อนกรวดมาบ้าง พวกผู้ชายเอากระเป๋ามาวางไว้และก็ล้วงเข้าไปภายในกระเป๋า ใส่มือกำสิ่งที่เข้าใจว่าเป็นก้อนกรวดออกมาแล้วก็แบมืออวดกัน พอแบมือออกมาตอนนั้นล่ะก็ดีใจจนเนื้อเต้นเมื่อเห็นแสงแวววาวท่ามกลางแสงไฟ แท้ที่จริงแล้วสิ่งที่เขาเข้าใจว่าเป็นก้อนกรวดนั่น มันคือเพชร พวกเขาดีใจที่เห็นก้อนกรวดกลายเป็นเพชร แต่ว่าเสียใจที่เก็บมาหน่อยไปแน่จักหน่อยเจละญาติโยมตัวโปรดตัวก้อนมันมีทั้งดีใจเสียใจแทนที่สิเก็บเอามาหลายๆแบบบอกกับเก็บมาหน่อยๆพอหูจักว่ามันเป็นเพชรตอนนั้นละว้ายเสียดายเด้เสียดายเด้เออเสียดายที่บ่ได้เก็บมาหลายๆเด้ว่าซั่นโอ้เอาที่หลังล่ะญาติโยมนี่แหละคือจังกับสติปัญญาของเฮานี่แหละการเรียนการศึกษาวิชาความรู้นี่ก็คือกันบางเทื่อนี่เฮาเฮียนมันบ่สุดแม่นบ่ล่ะญาติโยมเฮียนบ่สุดขุดมันบ่ฮอดบ่ถึงบางเทื่อก็มาโอ้เอาที่หลังเด้เสียดายเด้น่าสิได้เอาหลายกว่าหั่นเนาะเสียดายเด้ว่าซั่นคือจังกับบางผู้บางคนมันบ่มีบุญ เออสมัยกี่ดินมัน ราคามันถูกๆแม่นบ่เออเขาให้ซื้อเอาโอ้ยจักสิซื้อไปเฮ็ดอีหยังมันเป็นป่าเป็นดงว่าจังแท้พอมายุคนี้สมัยนี้ญาติโยมโลภโลควันโอ้ยราคามันแม่ สุดยอดแพงเหลือเกินว่าซั่นเออมาโอ้เอาที่หลังว่าเสียดายเด้บ่น่าเลยสมัยนั้นแต่แม่นเฮาซื้อเอาเฮารวยกว่านี้แล้วว่าซั่นนั่นเห็นบ่ล่ะญาติโยมบุญมันบ่ฮอดบุญมันบ่ถึงแกซะละเนี่ยเพิ่นจึงบอกว่าบุญบ่สมประกอบเกี่ยวแสนสิปั่นกับเราไม้นี่ล่ะบุญบ่ให้ย่อยให้กับบ่ย้อนเพิ่นว่าบุญบ่สมประกอบเกี่ยวแสนสิปั่นกับเราไม้เนี่ยอันใดมันบ่เป็นของเฮามันก็บ่แม่นของเฮาอีหลีอะล่ะญาติโยมโลภโสคนเนาะแต่ว่าอันใดมันเป็นของเฮามันก็เป็นของเฮาเด้ญาติโยมถ้าคิดจังซี่ได้มันก็สบายในมาปัวจิตหัวใจเนาะนี่ก็เป็นนิทานเรื่องนึงที่นำมาตอนมาฝากออกตนญาติโยมนี่แหละคือจังครับบางเทื่อตันเจียวคุณก็มักคิดเด้เออบางเทื่อในสมัยยังหน่อยๆเนาะโอ้ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นสั่งเพิ่นสอนเฮาคำเว้าคำจาคำสั่งสอนของเพิ่นน่ะนะมันจังแม่นมีคุณค่าเฮาเป็นหยังคือจังบ่จือเอาบ่จำเอาบ่เก็บเอามาหลายกว่าหันว่าซั่นน่ะบางเทื่อก็มีคือกันแต่ว่ายังว่าล่ะบางเทื่อก็บอกว่าเออพ่อเหมาะพ่อควรซำนี่ละบุญเฮามันซำนี่แม่นบ่ล่ะญาติโยมมาซำนี่ได้ก็สุดยอดแล้วล่ะบอกว่าจังซั่นเด้ให้กำลังใจเจ้าของคือกันนี่เนาะนี่ก็เป็นนิทานเรื่องนึงที่นำมาตอนมาฝากครอบตนญาติโยมเนาะ